เข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะคะวันนี้เรามาเจอเจ๊ส้มโอนะพี่น้องผีบ้าผีบอคือเก่านะวันนี้รู้สึกว่านางจะขุมตาดำนะ
อยู่ด้านล่าง
ขอบตาจะดำซูบนะคะเหมือน
สู้ ใช้สารเสพติดเกินกินกาแฟกินโกโก้แล้วก็
อ้าว
ไม่ใช่
อ้าว
ยาลดความ
ไม่ใช่
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้วน
ไม่ใช่ ได้ข่าวว่า เจ๊ส้มโอเลิกกันกับผัวเหรอ
อุตส่าห์วกประเด็นไปถึงอื่นนะคะยังวกประเด็นมาตอมใจเนาะ
เออเพราะว่าตาบวมนะนะเธอ
หายบวมแล้วค่ะ
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยกันแล้วกันเนาะในวันนี้นะเอาแบบเล่นๆขำๆนะเธออย่าร้องไห้นะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ร้องค่ะ
อันเพราะอะไรถึงถึงไล่คุณผัวกลับบ้านคะ
อุ๊ยอย่าใช้คำว่าไล่ค่ะมันแรงสำหรับส้มเนาะก็ไม่ได้ไล่แค่อัญเชิญเขาค่ะ
จุดธูปเลยเหรอเธอ
อัญเชิญเขากลับไปพักผ่อนก่อน
บอกเขาว่ายังไง
ก็บอกว่าสามี
อือฮึ
อัญเชิญกลับลงสมุทรปราการก่อนได้ไหม
อือฮึ
เขาก็ถามว่าทำไม ฉันกำลังจะประสาทหลอน ถ้าเธออยู่นี่ทำไม ฉันอยากมีผัวใหม่
เอาผัวอะไร ตำรวจเอาไหม
ไม่เอา
เอาอะไรล่ะ
เธอจะตีชิงเหรอ
ไม่ไม่เอาใครขออยู่แบบเงียบๆดีกว่าค่ะ คือไม่ได้เลิกกันค่ะเนาะเตียงมันมันกำลังจะหักแต่ก็คือยังไม่หัก
อ๋อเธอไปดามขาเตียง
มันแค่ ใช่ค่ะมันแค่รอนๆอยู่เนาะพูดถึง
อือฮึ
แล้วทีนี้
แล้วมีมีทางที่จะหวนกลับมาไหม
ก็ไม่แน่ ก็ก็ก็ไม่แน่นะคะแต่ว่าถามว่าความผูกพันนะสิบเจ็ดปี
อือฮึ
คนมันเคยค้าม้ามันเคยขี่เนาะพูดถึงน่ะ
อือฮึ อื มมีสมบัติสำนวน
อืม ใช่
สรุปแล้วก็คือ เธอเธอห่างๆกันเหรอ
ห่างกันสักพัก
อือฮึ
แล้วก็
กี่วันแล้วกี่กี่วันแล้วห่างกันนะ
อาทิตย์อาทิตย์แล้วค่ะก็เลยแบบตอมใจได้มาแบบสาม
เหมือนเหมือนเดือนเหมือนหนึ่งเดือน
สามแล้ว
แต่ฉันว่าเธอแบบเป็นซูบๆเหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้
ใช่ไหม หนึ่งอาทิตย์น่ะ
ใช่ค่ะกินทั้งยาลดความอ้วนไม่ได้ตอมใจหรอก
นะ ไม่ได้คิดถึงผัว
แต่
ไม่ คิดถึงทำไม
แต่ตา
ทำไมต้องใช้เสียงสูง
อ่ะ โอ้
แต่ตาฉัน
ใช้เสียงสูงแบบนี้มีพิรุษนะ
แต่ตาฉันโปอยู่หน่อยหนึ่ง
ตาโปหลกปกเลยนะเธอ หันมาซินี่
ไม่ค่ะ
เห็นไหมพี่น้อง
อันนี้จะมา <laughs> อันนี้ยังมาจี้เข้าไปใส่เลยยายนานี่
อ่าปิ่นมาทางนี้นะเธอสวยนะทางนี้นะจะบอกให้
เจนาบอกปิ่นมาทางนี้นะเพราะว่ามัน
ปิ่นมาทางนี้
แล้วก็
ไม่ย้อนแสงมันก็เลยสวย
เออ
แสดงว่าทางนั้นขี้เหร่เหรอต๋อม
ใช่ใช่
ใช่มันดำด้วย แต่ ทางนี้นะมันสวยนะปิ่นมาปิ่นมาหน้าตานะปิ่นมาเลย
แล้วหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันเป็นยังไง
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหกก็เหมือนธรรมดาชิวๆค่ะเพราะเราอยู่คนเดียวแล้วช่วงนี้ก็ไปอาศัยนอนกับญาติพี่น้องค่ะเพราะเรา
เห็นไหมสวยนะเนี่ย
อืม
ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวแล้วหน้าตาก็โอเคเนาะเราก็กลัวเหมือนกันแล้ว
ไม่
เห็น
ปากเราก็หมาด้วย
เห็นไหม
บางคนไม่ค่อยพอใจอะไรกับเราอย่างเงี้ย ยังไงอะแต่อย่านะคะ ก็วงจรส้มมีอยู่สี่ตัวนะคะเสียบปลั๊กเรียบร้อย
เสียบปลั๊กแล้วใช่ไหม
คุณอย่ารินะ
วันนั้นบอกว่าไอ้
ไม่ได้เสียบ
ไม่ได้เสียบนะพี่น้องนะ
<laughs> แต่พอแยกกันอยู่กับ เอ้ย ห่างกับสามี
เสียบทันที
อาทิตย์คือเสียบทันทีค่ะ คุณอย่าริผ่านเข้าบ้านส้มนะ
อืม
ถึงจะพูดจาเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายอย่างที่พูดนะคะรักรัก
อ
love love
ื
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะคะ
ม
ถ้าใครสงสารเจ๊ส้มโอนะคะ ที่เลิกกับสามีเนาะพี่น้องเนาะ ห่างโอ้ห่างกันชั่วคราวพี่น้อง
อืม อย่าใช้คำว่าเลิกนะคะ
ห่างกันชั่วคราว
มันไม่เหมาะสม
ก็ให้ เอฟ ซี เข้าไปดูคลิปให้เจ๊ส้มโอด้วยนะคะเขาจะได้มีกำลังใจเนาะให้เอฟ
จ้า
ซี นะคะ ช่วยบรรเทาความทุกข์เจ๊ส้มโอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ห่างกันได้หนึ่งอาทิตย์ก็ เขาบอกว่าเขากินยาลดความอ้วนกินโน่นกินนี่ไม่ใช่หรอกพี่น้อง มันตรอมใจใกล้ตายแล้ว
สี่วัน
ใช่ใช่
<laughs> สี่วัน ทุกคนเขาโทรไปนะเฮ้ยเป็นยังไงออกมาเล่นดิอย่างนั้นอย่างนี้อีนี่ก็คือนอนอย่างเดียวค่ะ
อ่ะค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ